ว้าว ดอกนี้งามๆจ้ะ สวัสดีจ้า มาวันนี้จะมาเก็บเห็ดมันปูนำกันนะจ๊ะ หม่องนี้กำลังงามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวสิพาเก็บเนาะจ้ะเนาะ กำลังพอดีเลยจ้ะกำลังงามเลยจ้ะรุ่นนี้ไข่แน่จ้ะงามๆเลยกำลังพอดีนะจ๊ะ เขาบอกว่ารุ่นนี้สำหรับมิชลินสตาร์พี่นะ เพราะว่ามันสิดอก มันสิดอกแข็งดีเนาะจ้ะ เวลาเฮ็ดอาหารแล้วมันสิบ่ มันสิบ่เลอะ มันสิบ่เละ นี่จ้ะ งามอยู่ใส่ได้อยู่จ้ะ ใส่ได้อยู่นี่ใส่ได้อยู่จ้ะ อันนี้ดอกน้อยโพด โอเคหม่องนี้เอาซ้ำนี่สักกันเนาะจ้ะ ดอกงามดีจ้ะ อ้วนๆพอดีเลยดอกงามๆนะจ๊ะ นี่จ้ะเก็บเห็ดนี่มันเป็นอีหยังบุจ้ะ เป็นคือจั่งเฮาติดนี่ล่ะ คันเฮาพ้อจั่งซี้แฮ่งอยากพ้ออีก บัดนี้คันเก็บแล้วดานี่ บัดทีนี้มื้อรุ่นแฮ่งอยากมาเด้ นี่จ้ะ ใส่ได้อยู่เนาะดอกนี้งามๆจ้ะ พอดีถูกอันไม้คลุมไว้ก็เลยมีความชื้นก็เลยงามๆจ้ะ พ้อเห็ดมันปูที่เกิดตามซอกไม้อีกแล้วจ้ะกองไม้นี่ดอกงามดีแล้วจ้ะคันหม่องอื่นสิดอกแห้งๆมานึงอันคันเกิดตามซอกไม้บัดดอกงามๆนี่จ้ะนี่ดอกงามดีดอกใหญ่ดีดีพี่น้องกันนี่เก็บยากๆดอกงามดีค่ะจ้ะจ้ะงามดีอยู่จ้ะดอกงามดีจ้ะเที่ยวนี้ดอกอ้วนๆอ้วนๆอวบๆดีจ้ะนี่งามดีเนาะจ้ะเนาะได้ขนาดของมิชลินสตาร์พอดีเลยจ้ะเพิ่นขาลายดอกนี้บางเลยจ้ะบ่ฮู้สิได้บ่บุฮู้ว่าสิเฒ่าโพด นะ นั่นดีอยู่จ้ะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเฒ่าโพดวะนี่ให้แน่จ้ะพี่น้อง นี่ อ้วนๆตันๆ เพิ่งขาลายจ้ะ อ้วนดีฮัก มองดีดอกงามดีเนาะจ้ะนะ ว้าว ขาสั้นๆตันๆงามๆเลยจ้ะ ว้าว ดอกนี้งามๆจ้ะ เก็บเห็ดมันปูอีกแล้วจ้า มันปูนะจ๊ะ มองนี่กะ พ่อได้เก็บเด้อ นี่ มองละกำสองกำจ้ะพี่น้อง ดอกนี้งามก็มูนะจ๊ะ พี่น้องสามีถ่ายอยู่ในรถ ข่อยคือมา บอกว่าผีบ้า คนคือเป็นคือจังผีบ้าเขามาย่างป่าไปไหนฝ่าวกลับไปพะนะ ว่าที่นี่ข่อยคือว่าพ้อเห็ด มันปูแท้น้องพี่น้อง ดอกบ่ค่อยงามปานใดก็ยังแต่ว่าก็ยังดีแต่ว่านี่ทั้งย่านเด้อว่านี่สามีว่าฟ้าวมาเด้อ อัน ผีบ้าเขามาย่างในป่าพะนะ ย่านเด้อว่านี่ย่านแต่ว่ามาพ้อเห็ด จ้ะมื้อนี้ซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่นะจ๊ะ มีดอกงามๆนำจ้ะนี่ ดอกงามๆ แต่ว่าอันสามีว่าผีบ้าเข้ามาในป่า แกป่านี้บ่เป็น บ่พ้อเห็ดตอนสุดท้ายเอาป่านี้ใจย่านเด้บัดนี้ ย่านออกจากป่าไหมจ้ะ นี่ได้ซ้ำนี่นะจ๊ะ เห็ดเผิ้งหวานได้ตั้งดอกหนึ่งเห็ดหมวก เห็ดหมวกหักนำจ้ะ